สวัสดีค่ะเจอกับคุณ pink Japan พากินพาเที่ยวนะคะเอ่อวันนี้คุณพิงก็อยู่หน้าบ้าน วันนี้จะทำอาหารอีสานก็เว้าลาวกันดีกว่าเว้าภาษาอีสานนะคะวันนี้จะมาเก็บอ่าผักแพรวลูกสาวค่ะลูกกรลูกกรเดี๋ยวเราจะล่าลูกก่อนอ่าตอนนี้ก็อากาศลมแรงมากอากาศอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ ที่เกียวโตค่ะ มาเก็บลูกก่อนนะคะเดี๋ยวลูกเราจะล่าโลกก่อนค่ะ ไปกันค่ะ เก็บผักแพรวค่ะ สวนหย่อมนาบ้านคุณพิงเด้อค่ะ บักพริกล่าลูกไปละค่ะบ่ได้กินแล้วค่ะเสียดายเสียดายหดน้ำแล้วโอ้ยมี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 หน่วยหนึงอยู่นี่พอแล้วพอแล้ว <laughs> โอ้ยดีใจเด้สิได้กินวันนี้เนาะ <laughs> คุณพิงนะ อุตส่าห์ทนุถนอมแล้วค่ะเออหดน้ำแต่เดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าจนหอดเดือนนี้ค่ะบ่ได้กินเลยล่าโลกไปหมดละค่ะสวนหย่อมคุณพิงนะคะเดี๋ยวจะมาเก็บลูกสาวค่ะ โอ้ยดีใจมื้อมื้อมื้อนี้จะเฮ็ดห่อปลาค่ะ มาเก็บผักเด้อค่ะเด้อค่ะเขามาข้างในกันละค่ะทุกๆคนนี่ได้นิดเดียวเองค่ะ แต่ก็ยังดียังยังได้พอได้ห่อผักแซ่บๆปกติคุณพิงจะเฮ็ดเอ่อกับขนมจีนเอ่อญี่ปุ่นนะคะ คือขนมจีนญี่ปุ่นก็คือความหมายว่าอ่าโซเมงประเทศประเทศญี่ปุ่นเรียกโซเมงบ้านเราอะคือขนมจีน แต่ว่าบ่มีขนมจีนมื้อนี้คุณพิงก็เลยจะมาเฮ็ดอุด้งอุด้งอุด้งนะฮะอุด้งนี่นี่อุด้งอย่างดีของดีเลยค่ะทุกคนแต่แต่มันสิห่อเข้ากันบ่หรือบ่เข้ากันเฮาก็จัง <laughs> มาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะทุกคนโอเคค่ะ แล้วคุณพิงก็จะได้ก็อ่าตำบักพริกเครื่องโคกพร้อมกับใส่ไปเรียบร้อยแล้วยังบ่ได้ยั่วอยู่ค่ะทุกคนยั่วแปลว่าตำนะฮะแล้วก็จะต้มอุด้งเดี๋ยวยกให้ดูครกใหญ่ๆของใครเอ่ยของคุณแพทจัง แล้วก็ทุกๆคนที่แบกหามาให้นะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วค่ะได้ตำกันค่ะ มากินกันค่ะมากินกัน มาเด้อค่ะ ทุกๆคนมากินตำบักฮุงน้ำกันค่ะเพชรตายบ่เรื่องป๊าดโอ้ค่ะโคกกะใหญ่ใหญ่มาเด้อค่ะเด้อเสร็จแล้วค่ะ มาเด้อค่ะ มากินตำบักฮุงน้ำกันค่ะเผ็ดตายบ่เรื่องเด้อค่ะ มาละค่ะ อิตาดากิมาค่ะตำบักฮุงเผ็ดตายบ่เรื่องเด้อค่ะเด้ออุ้ยค่ะเส้นอุด้งค่ะทุกๆคน เดี๋ยวเราจะมาห่อกันเด้อค่ะ มากินค่ะ ปลาอาจิกับซัมมะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอแกะปลาก่อนนะคะเด้อปลาแล้วเป็นปลาแดดเดียวค่ะบ่เป็นปลาสด โอเคอู้แกะแล้วค่ะ แกะแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมากินกันค่ะ โอเคฮะจะมาห่อกับตำบักหุ่ง แล้วก็สิคำใหญ่อีกเนาะทำเป็นห่อก็ตำบักหุงนี่ ปลานะฮะ แล้วก็ เส้นอุด้งค่ะ เอาตำบักหุงใส่ หยิบตำบักหุงก็อย่ามัน ใส่ตะเกียบ อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ เฮ้ย อ่า ลูกสาวค่ะ ลูกสาว ลืมซื้อแล้ว อ่า จะมีผักแพรวกับสะระแหน่ค่ะ มากันค่ะ เอาเลยเด้อค่ะ อิตาดากิมาเลยเด้อมันเธอนี่ อู้ อืม แซ่บเผ็ดจ้าเรื่อง มันก็สิทำยากอีก อ่ะ อุด้งก่อนค่ะ ปลา ปลาอาจิ เอายุบเอาเนาะค่ะเนาะ คำใหญ่ๆ โหระพากับสะระแหน่ค่ะ เอาอันนี้สอเขาก่อนสิเขาได้ไหมล่ะ อืม อืม แซ่บขนาดค่ะ มาเด้อ น้องกัน ตอนนี้เกียวโตน่าจะอยู่สิบเจ็ดองศาหรือสิบหกองศาค่ะทุกๆคน มากินน้ำกันค่ะ โอ้แซ่บ อืมคำใหญ่ อืม มื้ออื่นจะหนาวกว่านี้ค่ะทุกๆคน <coughs> ก็กลางเดือนแล้วเนาะค่ะ แล้วก็เดือนหน้าจะเป็น คสิหนาวแห้งเป็นใบไม้เปลี่ยนสี ลองกินกับเอปลาเอ โจกปลานี่ก่อนค่ะทุกคน ซัมมะ ซัมมะค่ะ ซัมมะแห่งแสบ เข้ากัน ลูกสาวกับควักอยู่ตารางหลีจังควักเอาควักเอาอยู่ กินไม่ได้ หนูกินไม่ได้ลูก หนูต้องกินอาหารหมาแล้วก็ ขนมหมาอย่างเดียว ไม่กินอาหารคนบ่ได้ ผมสิบ่งาม ขนจะบ่งาม ตาจะนะคะ เอามาคำใหญ่ๆคือใหญ่แห้งแท้ อืม อืม แซ่บจ้ะค่ะเผ็ดเผ็ด ไผอยู่บรรณวา ปทุมราชวงศาเด้อค่ะ สิฮู้จักกับคุณพิงกินตำหุ่งกินเผ็ดอีหลี บ้าเผ็ดแห้ง เผ็ดตายบ่เรื่องของแท้ โอ้ โอ้ มาค่ะห่อ อืม อืม บักฮุงเนี่ย นอนสุดท้ายแล้วค่ะ บ่ได้ตำอีกแล้ว บ่มีแล้วค่ะ บ่ฮู้แล้วซุปเปอร์จะมีบ่ อืมเผ็ดขนาด ต่อค่ะ สู้ตาย มา โอ้ยตีไอ้นี่แซ่บขนาดค่ะ ไป อุด้งอุด้งเพิ่นแบบ ของดีเอ้ย อาศัยเบิดนี่โลด มาต่อค่ะ นี่ มาเพื่อนๆทุกๆคนให้บ่ฮู้ว่าคุณพิงกินเผ็ดต้องไปถามคนอยู่ปทุมราชวงศาหรืออ่าบ้านนาหว้า <laughs> เอาค่ะ อืม อืม เสียดายว่ามีผักบ้านเฮาหลายค่ะ แซ่บแห้งอีหลีค่ะทุกคน ต่อกันค่ะ เผ็ด แซ่บ <coughs> แต่ก็แซ่บ เนี่ยหมัก อยู่กับนายแซ่บอยู่กับผู้หมักเด้อค่ะ โอ้ย เอามา ห่อคำนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ทุกคำค่ะบ่ใหญ่มันก็บ่ มันห่อมันห่อมันคำว่าห่อเนาะเอาสิห่อเดี๋ยวเอาเข้าเลยนะคะ อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด แซ่บดีค่ะ โอ้เผ็ดใจบางเรื่องค่ะ โอ้ย เดี๋ยวขอบอกนะคะ อ่า เอ่อคุณคุณนี่มาบอกเนาะค่ะว่า อ่า อยู่ ฟูชิมิอินารีที่คุณพิงไปเฮ็ดอ่า คอนเทนต์น่ะค่ะ เปิดอ่าร้านเป็นแบบ area ไอ้ใหม่เลยค่ะทุกคนยังบ่ได้ไปอยู่เดี๋ยวจะพาไปค่ะคือ มันกำลังอากาศดีเดี๋ยวจะพาไปนะคะจะไปเที่ยวพักดูอยู่ไปบ่อยมากในฟูชิมิอินารีนี่ไปดูมากมากก็เลยแบบว่าอ่าย่านย่านเบื่อกันนะคะทุกคนก็เลยแบบว่า ยังบ่ไป แต่ว่าสิพาไปอยู่ค่ะเพราะว่ามันเป็น area ใหม่ นี่เพชรอีกละ เศร้าหอไหมคำนี้ เอาเอาแต่แบบพริกเลยนี่นี่ใหญ่ๆเลยเข้าบ่ได้แน่นอน เบิ่งทรงก็ออกก่อน กินนี่ก่อน เบิ่งทรงแล้วบ่ได้แน่นอนทรงนี่แหละเอาทรงนี่ก่อน อืม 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 อีจังกับควักควัก ตายตายมันตายต่อค่ะ ขนมจีน หรือว่าใส่ขนมจีนหลายผุดมันเอ้ยใส่ไอ้อุด้งหลายผุดมันก็เลยคำใหญ่ เพราะคำว่าหอมก็ต้องใหญ่อยู่แล้วเนาะทุกคน เอาลืมใส่ปลาใส่ที่หลังแล้วกันมันใหญ่แห้ง เข้าปาก ลีจังแม่จ๋าเจ็บโอ้ยเจ็บเด้ออย่ามาขวกหลายเอ้ามันคือคำใหญ่แห้งแบบนี้ โอ้ย สีขาวที่ไหนที่ อืม คำเนี่ยเราต้องใส่ปลาใส่ผักที่หลังค่ะ นี่จะไม่ได้จับ ที่จังจะไม่ได้ ยุ่งล่างค่ะ ควักเอาควักเอา จนกินหอมเพิ่น โอ้ย เผ็ดมากอร่อยมากค่ะทุกๆคน เผ็ดอีหลีแซ่บอีหลี ผักมันบ่มีคือบ้านเฮาแต่มันก็มีได้แค่แค่นี้ละค่ะอยู่เกียวโตเกียวโตผักไทยไม่มีค่ะ ปลาร้าไม่มีค่ะ มีน้ำปลาแต่จะเป็นน้ำปลาของญี่ปุ่นบ่แซ่บค่ะ น้ำมันหอย ของญี่ปุ่นบ่แซ่บค่ะ ก็บ่มีหยัง ก็มีบักฮุงเดือน เดือนแปดเดือนเดือนเก้าถึงจะมีค่ะเดือนเก้าเดือนที่แล้ว ก็เบิดเดือนนี้แหละค่ะบ่มีแล้ว ก็เรียบร้อยนี่คือสุดท้ายที่จะกินค่ะ แล้วก็ต้องตำแครอทเหมือนเดิมตำแตงเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ ที่ชมคลิปคุณคุณพิงจนจบนะคะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยค่ะเป็นพลังกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ